วันอังคารที่ เก้า ตุลาคม นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งตามมติคณะรัฐมนตรีใช้มาตรา สิบเจ็ด กับผู้ที่ถูกจับกุม ด้วยเหตุผลว่ามีพฤติกรรมที่เชื่อว่าจะก่อความไม่สงบ และพบหลักฐานแผนกระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์ ข่าวสองทุ่มจากวิทยุประเทศไทยแถลงว่า ผู้ต้องหา สิบสาม คนคิดล้มรัฐบาล และมีแผนก่อจราจล มาตรา สิบเจ็ด เป็นบทบัญญัติหนึ่งในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปรากฏครั้งแรกในธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยจอมพลถนอม ให้อำนาจนายกรัฐมนตรี สั่งหรือกระทำการใดๆก็ได้ ที่เห็นว่าเป็นการป้องกัน ระงับ หรือปราบปรามการบ่อนทำลายความมั่นคงทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง การบริหารประเทศ ศีลธรรม ความสงบเรียบร้อย หรือทำลายทรัพยากรของประเทศ ก่อนแจ้งให้สภาทราบ มาตรา สิบเจ็ด นี้บ่อยครั้งถูกนำมาใช้ร่วมกับพระราชบัญญัติป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อใช้จัดการหลวงประดิษฐ์มนูธรรม หรือนายปรีดีพนมยงค์ กรณีการเสนอเค้าโครงเศรษฐกิจ หลังจากยกเลิกไปหลายปี หนึ่งในคณะราษฎรสายทหารคือจอมพลแปลกพิบูลสงคราม นำกลับมาใช้ใหม่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และยังคงบังคับใช้เรื่อยมา ในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ มาตรา สิบเจ็ด ถูกนำมาใช้อย่างเข้มงวด เพื่อตัดสินลงโทษผู้กระทำผิดในคดีอาญาโดยไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรม
ไฟไหม้เนี่ยโดนประหารชีวิตหมด ถ้าเกิดเหตุที่ไหนก็ยิงที่นั่นหลายศพ คนมันเป็นร้อยเป็นเป็นพันพันคนน่ะที่มาห้อมล้อมดูอ่ะ แต่ข่าวอาชญากรรมสมัยก่อนนี่เขามองเป็นข่าวเล็ก
ก็ดีเด็ดขาด <laughs> ก็ข้าพเจ้ารับผิดแต่ผู้เดียวไม่โทษใครจำนวนก็ดี
ผมว่าเขาดีเนี่ยถึงเขาจะมีภรรยาเยอะ ผมก็ไม่ว่าเขาหรอก เขาเป็นขุนศึก มือเขาชี้ ชี้คนไหนตายคนนั้น
โอ้โหเขาร้ายมากสฤษดิ์นี่คุณ นั่งเนี่ยสามคนมานั่งเนี่ยจับเลย จับแล้วไม่พูดด้วยขังเข้าคุกก่อน นอนคุกก่อนคืนแล้วถึงจะถึงจะสอบสวน ว่าพวกมึงเป็นอันธพาลกันเปล่าสมัยนั้นฉลามบก คุณรู้จักรถฉลามบกไหม
รู้จักแต่หนัง
เออเป็นสีขาวสีน้ำเงินเนี่ยถ้ามันจอดปุ๊บอะไรคุณหนีทันก็ทันไม่ทันจับหมด
คือสลิดเขาเด็ดขาดเรื่องกฎหมายใครจะมาเสียงดังจุดประทัดเสียงดังจะมาอะไรไม่ได้ นุ่งจะมันทิโกผมยาวไว้ผมยาวไว้อะไรจะไม่ได้คือการเขาเด็ดขาดเรื่องการเมืองเขาเด็ดขาดมาก ยังชอบเขาเลย
ความไม่ถี่ถ้วนในการปราบปรามผู้ที่รัฐบาลเชื่อว่าฝักใฝ่ในระบอบคอมมิวนิสต์ ทำให้ประชาชนและปัญญาชนจำนวนไม่น้อย เข้าสู่ป่าเขาเพื่อร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ทั้งที่ขณะนั้นยังไม่เข้มแข็งพอจะลุกขึ้นสู้กับภาครัฐได้แต่อย่างใด
ยุคผมเนี่ย สันติบาลก็มีอำนาจเยอะ ถูกตั้งข้อหานักเขียนนักประพันธ์ นักหนังสือพิมพ์เอาชื่อไปเสนอเนี่ยสั่งจับทันที จับหนูไปสักคนเนี่ยนะหนูเป็นญาติกับผมเนี่ยผมรู้เนี่ยหนูเป็นอะไร พอเขารู้ว่าผมเป็นญาติกับหนูเขาก็มาจับผมอีก นั่นมันเกี่ยวพันกับคนคนก็เลยหนีขึ้นเขาเป็นคอมมิวนิสต์ไปประกาศตัวเป็นคอมมิวนิสต์ต่อสู้กับฝ่ายอำนาจรัฐ
การนำมาตรา สิบเจ็ด พร้อมกับตั้งข้อหากระทำความผิดต่อความมั่นคงของรัฐและกระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์ มาใช้ในกรณีจับกุมกลุ่มผู้เรียกร้องรัฐธรรมนูญ จึงเป็นเสมือนราดน้ำมันลงในกองไฟ มากกว่าจะเป็นการป้องปรามที่น่าเกรงขาม
คอมมิวนิสต์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก อติศักดิ์ พงษ์กระจ่างแก้ว มีอายุเพียง สิบเก้า ปี หลังจบการศึกษาชั้นประถมสี่จากจังหวัดลพบุรี ต้องเข้าสู่ชีวิตการทำงานเพื่อช่วยบิดามารดาซึ่งย้ายเข้ากรุงเทพ ด้วยอาชีพรับจ้าง ที่ร้านขายส่งอะไหล่รถยนต์แถวสวนมะลิ แต่อีกไม่กี่วัน ชีวิตเรียบง่ายของเขา กำลังจะพลัดหลงเข้าสู่เรื่องราวระดับชาติ ภาพถ่ายของเขา จะปรากฏบนหน้าแรกของหนังสือพิมพ์หลายฉบับ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยของไทย
แต่ผมไม่รู้ว่าการเป็นคอมมิวนิสต์คืออะไร แต่รู้ว่าเขาเขาถูกใส่ร้ายว่าว่าบุคคลกลุ่มพวกนี้นะจะต้องเป็นคอมมิวนิสต์นะ
ป้าใจก็นึกว่าพวกนักศึกษาเขาก็ทำถูกแต่พวกนี้รังแกเด็ก หาว่าพวกนักศึกษาไม่ดีเขาว่า หาว่าเป็นกบฏกบฏอะไรก็ไม่รู้เป็นคอมมิวนิสต์แต่มันไม่จริง
วันรุ่งขึ้น หลังจากรัฐบาลประกาศใช้มาตรา สิบเจ็ด การต่อต้านยิ่งรุนแรงและขยายวงมากขึ้น นักศึกษาวิทยาลัยวิชาการศึกษาต่างๆนักเรียนสายสามัญและอาชีวะ นักเรียนช่างกล ก่อสร้าง ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ต่างออกมาแสดงความไม่พอใจและคัดค้านในสิ่งที่เกิดขึ้น
ไปวันนึงก็ต้องกลับเช้าสมมติไปอยู่เย็นก็ต้องกลับแล้วธรรมศาสตร์กว่าจะถึงนนท์นะโทษทีสมัยก่อนสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงอ่ะ
ทางผ่านที่ว่าเราจะ ไปที่ทำงานอะไรเงี้ย เขาประท้วงกันเขาขับไล่รัฐบาลกันอะไรเงี้ย ก็เราอยากไปเห็นอยากไปเข้าไปร่วมรู้เรื่องอ่ะพูดง่าย
ไม่เคยนะเนาะคือครั้งแรกอะเนาะครั้งแรกของเมืองไทยว่าอย่างเงี้ยที่มีมีแบบนี้ขึ้นมาเขาก็อยากรู้อยากเห็นก็อยากจะไปดูมันเป็นอะไรกันแล้วก็ต่อต้านเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
พอรู้ข่าวผมก็ไปกันเลย ไปกันแทบทุกวันเลย ไปใจไปไปใจทั้งที่รู้เสี่ยงตายนะแต่มันสนุก ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยคิดอะไรแล้วผมไปกันระดับอาจารย์ระดับอาจารย์ช่างกลอาจารย์เตียนถวาย
ทุกวันมันก็จะทำอะไรแปลกๆออกมาให้เราถ่าย สาวนีพูดเก่ง เสกสรรพูดเก่ง จีรนันท์มาที่หลังจีรนันท์ยังแต่ว่าพูดไปต่อยหอยเหมือนกัน เขาก็สรรหาเรื่องมาพูดจนได้นะ
ในท่ามกลางที่ชุมนุม ไม่เพียงแต่ผู้สื่อข่าวเท่านั้นที่สนใจเข้ามาติดตามข่าว แต่สายสืบจากหลายหน่วยงานของรัฐบาลก็แฝงตัวเข้ามาด้วย
สำนักข่าวกองอะไรแต่อะไรอะไรมีหมดฮะทุกหน่วยอะ แต่งตัวเดินเล่น กินเหล้าเมาหยำปงยำเปเนี่ยบางทีนั่นแหละ ตำรวจบางที ก็อยู่ในนั้นนอกเครื่องแบบ เห็นหน้ากัน นี้กันเท่านั้นเองก็รู้กันนะ
การประท้วงซึ่งเริ่มต้นจากลานโพ ต้องย้ายไปบริเวณสนามฟุตบอล ตามปริมาณผู้ร่วมชุมนุมที่เพิ่มขึ้นจนล้นออกไปนอกรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ผมคิดว่า กลุ่มนักศึกษาเขาเกาะกลุ่มกันได้แล้วเขาก็รวมข้อมูลมาเยอะ มันเต็มอกอัดอั้น
การอภิปรายบนเวที เปิดเผยพฤติกรรมของรัฐบาลที่ไม่เคยปรากฏบนสื่อต่างๆเป็นข้อมูลให้ผู้คนจำนวนมากที่ไม่เคยรับรู้มาก่อน แต่การเปิดโปงและคำประณามในที่ชุมนุม ก็ได้ยินไปถึงรัฐบาลด้วยเช่นกัน
เขาก็ไปอัดที่ ลำโพง แต่ละลำโพงเนี่ยเขาบันทึกเทปไว้นะ ถอดเทปให้เจ้านายนะ เขาต้องทำทุกที่ฮะเวลามีอภิปรายไหนพวกนี้ก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นนะ
รัฐบาลพยายามชี้แจงตอบโต้ข้อกล่าวหาจากฝ่ายที่ต่อต้าน แต่สภาพการดูไม่ต่างจากกรณีทุ่งใหญ่นเรศวร คือไม่อาจสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ประชาชนได้ ปริมาณผู้ชุมนุมประท้วงขยายวงมากขึ้นทุกวัน จนสามารถปรากฏเป็นข่าวทางสถานีโทรทัศน์ได้เป็นครั้งแรก เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
แล้วก็ดูข่าวขาวดำที่บ้านนะแล้วในกรมทหารก็ทหารก็พูดกัน เพราะว่ามันจะไปกินข้าวที่ร้านแม่ผมเนี่ย คือสิบเอกก็รู้จักผมผมอยู่นั้นนะเขาเขาเออผมก็เล่าให้ผมฟังเฮ้ยทหารมาเยอะนะเว้ยไม่อย่าเป็นอย่าออกนะ
หลังจากตัวแทนศูนย์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย เจรจากับรัฐบาลไม่ได้ผล วันศุกร์ที่ สิบสอง ตุลาคม นายสมบัติธำรงธัญวงศ์จึงประกาศเส้นตายเวลาเที่ยงของวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคม ให้รัฐบาลปล่อย สิบสาม ผู้ต้องหาโดยไม่มีเงื่อนไข อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ย้ำกับสื่อว่า ยังไม่มีนโยบายปิดหนังสือพิมพ์ แต่อย่าลงข่าวยั่วยุให้นักศึกษาและรัฐขัดแย้งกันยิ่งขึ้น
ประเมินทุกวัน หนังสือพิมพ์น่ะ นำเสนอข่าวทุกวันร้อนแรงทุกวันว่า มันจะต้องเดือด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 แหละมันถึงได้เดือดกัน
ค่ำวันนั้น รัฐบาลยอมปล่อย สิบสาม ผู้ต้องหาโดยให้มีการประกันตัว แต่ได้รับการปฏิเสธจากฝ่ายนักศึกษาด้วยเหตุผลว่าการกระทำที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นความผิด เช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม งานตระเตรียมการเดินขบวนออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นไปอย่างคึกคัก
คือไปไม่ไม่มีจุดมุ่งหมายแล้วคือเขาไปดูความสนุกของเราดูความคึกคะนองอ่ะ ไม่ได้คิดอะไรหรอก ตอนนี้พวกอาจารย์มันโหรุนแรงไงไปไม่มีอะไรพี่ไป
คือป้าก็ไม่มีความรู้ใช่ไหมไปแบบว่าแล้วก็ไปดูว่าไม่ได้ไม่มีความคิดว่าเป็นยังไงยังไง ไม่มีความคิดแต่ตอนหลังเนี่ยก็มีความคิดอ๋อเขาทำเพื่อเอ่อความยุติธรรม เพื่อเอ่อ ให้สังคมอยู่ดีกินดีใช่ไหมให้มีธิปไตยใช่ไหม
ไอ้ที่ว่าไปไม่ใช่ความสนุกอะไรหรอกคือไปดูว่าเขาหนึ่งเขาเล่าแล้วอีกอย่างการข่าวเขาก็ไม่เหมือนกันถ้าเราไปดูด้วยตัวเองเนี่ยมันยังพอเห็นได้บ้างอะไรบ้างคนมากคนน้อยอะไรเงี้ย ยังพอเราชอบไปดูคือเรื่องอะไรคือชอบไปดูเพื่อไง
สิบเอ็ดนาฬิกา โฆษกของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ประกาศในที่ชุมนุมว่า จะรอคอยคำตอบจากรัฐบาลจนถึงเวลาเที่ยงตรง หากรัฐบาลไม่ปฏิบัติตามคำเรียกร้อง จะต่อสู้ทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เวลาเดียวกันนั้น
รัฐบาล
ตัวแทนนักศึกษา
ได้เตรียมสัญญา
เข้าพบจอมพลประภาสจารุเสถียร ในฐานะรักษาการอธิบดีตำรวจ
ที่พวกคุณต้องการเอาไว้แล้ว
และประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้เตรียมสัญญาไว้แล้ว โดยยอมปล่อยผู้ต้องหา สิบสาม คนโดยไม่มีเงื่อนไข แต่ต้องสลายฝูงชนโดยเร็ว ส่วนรัฐธรรมนูญนั้นจะประกาศใช้ในเดือนตุลาคมปีถัดไป ในขณะที่ขบวนนักศึกษาประชาชน ก็เริ่มเคลื่อนออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ถนนเนี่ยไม่มีทางเดินมันไหลอ่ะ คือเพื่อนมันมันไหลไม่มีการไม่มีการเดินมันไหลคนมันเยอะจริงๆเยอะตั้งแต่ ไอ้เหลิมไทยเก่าอ่ะ นู้นนะจนไปยันยันนู่นเลยยันจนเกือบถึงน้ำหลวงแหละ
คนเป็นแสนนะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะตรงสอนแดงจำได้ คนแก่คนเฒ่าเยอะมากเสร็จแล้วก็รอคำตอบจากรัฐบาล
มันอั้นมาเต็มที่ คนถูกบีบมากๆเข้า มันทนไม่ได้มีคนนำขึ้นมาปั๊บเนี่ยมีคนตาม แต่ว่าต้องตรงกันนะความรู้สึกต้องตรงกัน
หน่วยข่าวกรองเนี่ย จะว่าทุ่งหวยกันนะ เอาใจเจ้านายการรายงานผู้ใหญ่เนี่ยเขารายงานเท็จทั้งนั้นนะส่วนมากคือสพนาย รายงานจริงๆนายก็ ไม่ชอบ คนเขาออกมองอย่างนี้เขาโอ้มีไม่เท่าไหร่มีห้าหมื่นเองมีอะไรเงี้ยก็ยืนวิทยุอยู่เราก็ยืน อยู่ด้วยกันแล้วเสร็จแล้วมันออกมา เต็มหมดแล้วไม่มีที่จะเดินลาดดำเนินแล้วคุมไม่ไหวแล้วนี่นะ
ปราณีตถาวร ปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปี เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนเป็นครูโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ไม่ได้ตั้งใจเข้าร่วมการประท้วงที่เกิดขึ้น จนเมื่อถูกรบเร้าจากเด็กนักเรียนชั้นมศสองกลุ่มหนึ่ง
ก็บอกมิส พาพวกผมไปที่เขาชุมนุมกันหน่อยได้ไหมเย็นนี้ คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องประชาธิปไตย แต่ว่าก็สนใจว่าทำไม แล้วเขาก็ไม่กล้าไป เขาก็เลยชวน เหมือนกับเด็กมันอยากมีประสบการณ์ตรงแล้วไง ไม่อย่างนั้นน่ะเราจะต้องตอบคำถามความอยากของเขาเนี่ย แล้วมันตอบแล้วไม่รู้ตรงจุดหรือเปล่า แต่ให้เขาไปเห็นซะเองว่ามันคืออะไร
บ่ายสามโมงครึ่งแล้ว ท้ายขบวนมหาชนเพิ่งหมดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขณะที่ปราณีตและศิษย์กำลังเดินทางมาอย่างที่ชุมนุม
เราก็ ชวนกันขึ้นรถสายสอง ปรากฏว่ารถสายสองซึ่งเป็นรถเมล์ขาวเนี่ยเขาก็ไม่เก็บตังค์ใครที่มาที่ตรงนี้หมายความว่าเขาบริการ ไม่มีการเก็บสตังค์กัน
แม้กระทั่งแท็กซี่ยังไม่เอาตังค์ขึ้นรถแม่ค้ากินข้าวเขาก็ไม่เอาตังค์ แม่ค้าที่ขายข้าวแกงอะไรต่ออะไรเนี่ย นะพวกนั้นเสียสละหมดเลย
หลังจากหยุดนิ่งมาเป็นเวลากว่าสองชั่วโมง คลื่นมหาชน เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มุ่งหน้าไปยังสะพานผ่านฟ้า
ประชาชนเนี่ยถ้าพูดถึงว่าไม่เหลืออดเนี่ย เขาจะไม่ไป ที่เขาเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆถ้าถามว่าประชาธิปไตยคืออะไรก็อาจจะไม่รู้อาจจะไม่ลึกซึ้งก็ได้แต่แต่ก็มองว่าการไปทำใครบางคนเนี่ยเรารับไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดเอานะว่าทุกคนเนี่ยเขาคงจะรู้ว่า ถูกกดขี่อยู่ใต้อำนาจของเผด็จการเนี่ยมานานแล้ว และอย่างนักศึกษานี่เขาก็เป็นเป็นกระบอกเสียง เหมือนกับเป็นคนชี้แจงอ่ะเขาเรียนมาเขาเขาเขาต้องรู้ใช่ไหมว่าพวกเราเนี่ยต้องมีประชาธิปไตยแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มากันเองอ่ะอยากจะมาให้ให้ประเทศชาติเป็นอิสระอะไรปลดปล่อยอะไรออกไป
อันนี้ก็คือรวมทั้งตัวพี่ด้วยป่ะคะ
ก็ใช่ด้วย
ทุ่มครึ่ง ผู้ชุมนุม เคลื่อนต่อไปยังลานพระบรมรูปทรงม้า ระหว่างทางยังมีประชาชนเข้ามาสมทบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
รอคำตอบกันจนสองทุ่มก็เคลื่อนขบวนมาตรงไอ้สี่แยกมัฆวาน
สองทุ่มแล้ว ประณีตเตือนให้ลูกศิษย์กลับบ้านก่อนด้วยความเป็นห่วง ในขณะที่ตัวเองและเพื่อน ยังคงอยู่ในที่ชุมนุมต่อไป ทั้งที่เสียงการปราศัยและการสื่อสารในขบวนขาดวิ่น เนื่องจากมีรถกระจายเสียงขนาดเล็กเพียงไม่กี่คัน
ก็ไม่ค่อยได้ยินว่าเขาพูดอะไรกันแค่มันแรงดึงดูดอะ พอเห็นคนไปกันเยอะๆไอ้ลองไปดูที่เขาทำอะไรกันไอ้นี่ลักษณะนิสัยไทยมุงก่อนแต่พอไปดูแล้วถูกใจก็นั่ง มันไม่มีผลประโยชน์จากการไปนั่งตรงนั้นแต่ว่าทุกคนก็อยากจะนั่งเติมเต็มให้จำนวนมันดูมันเยอะ แล้วก็หลังจากวันนั้นก็กลับบ้านไปไม่ไม่ได้มองภาพใหญ่ว่าต่อไปประเทศจะเป็นอย่างไรอ่ะ
เวลาสองทุ่ม จีระบุญมาก รอภรรยาซึ่งกำลังเดินทางออกจากที่ชุมนุม ขณะที่วิทยุประเทศไทย ประกาศข่าวการปล่อยผู้ต้องหา สิบสาม คน โดยให้มีการสลายการชุมนุม และจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เช่นเดียวกับบางส่วนในที่ชุมนุม ที่รับทราบเรื่องจากการประกาศของเลขาธิการศูนย์ แต่ดูเหมือนสถานการณ์และจำนวนคน ทำให้ความต้องการของฝูงชนบางส่วน ก้าวข้ามการปลดปล่อยผู้ต้องหา สิบสาม คน และการเรียกร้องรัฐธรรมนูญไปไกลเสียแล้ว
อยากให้รัฐบาลชุดนั้นน่ะลงมาสักทีให้เสรีภาพประชาชนพอเกิดการ ประท้วงขึ้นมาเราก็เลยไปร่วมด้วย
ก็คือนั่งคุยเหมือนกันมาจากไหนอย่างไร ก็เนี่ยต้องมาช่วยนักศึกษาคือคือหลายคนก็จะบอกนี่ต้องมาช่วยนักศึกษาแต่ถาม คิดว่าเขาก็คงไม่ได้คิดต่อว่าช่วยแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแต่ว่าหรือเป็นเพราะว่าเราไปนั่งในวงของคนธรรมดาที่เป็นชาวบ้านธรรมดาก็ได้ก็ก็ต้องคิดแบบอย่างหนึ่งไม่ได้ไปนั่งอยู่ในวงของนักปราชญ์ที่จะต้องคิดอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ยืนตัวแล้วก็สแลกตัว
สี่ทุ่มแล้ว จีระบุญมาก กำลังจัดกระเป๋าเพราะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดในวันรุ่งขึ้น ขณะที่วิทยุกรมประชาสัมพันธ์ประกาศว่า เหตุการณ์คลี่คลายแล้วด้วยพระบารมี ดังนั้น ถ้ายังมีการอภิปรายโจมตีรัฐบาล ยุยงให้วุ่นวายต่อไป รัฐบาลจะถือว่าไม่ใช่นักศึกษา และเตือนอย่าให้เรื่องที่สงบแล้ววุ่นวายขึ้นอีก
วันที่สิบสามเนี่ยมันเป็นวันเสาร์ ใช่ไหมฮะ ก็ เอ๊ะแล้วก็ดูข่าวมันก็เห็นว่าเขาจะสลายกันแล้วอ่ะ คือว่าทุกคนทุกอย่างจะจบอยู่แล้ว
นักข่าวหลายสำนักรวบรวมข้าวของอำลาภาคสนามที่เกาะติดมาหลายวัน มวลชนจำนวนหนึ่งเริ่มแยกย้ายกลับบ้าน
คือคนเยอะแล้วก็เราก็เดินกันมาเรื่อยๆเดินแบบก็มีความสุขอ่ะก็เดินคุยกันมาเรื่อยๆจนถึงบ้านเนี่ย
แต่มวลชนอีกจำนวนหนึ่ง ยังไม่พอใจกับหลักประกัน และระยะเวลาที่รัฐบาลรับปากเรื่องรัฐธรรมนูญ เงาคนเรือนแสนท่ามกลางแสงไฟสลัวบนท้องถนน กระเพื่อมไหวเป็นลูกคลื่นเมื่อมีประกาศจากรถกระจายเสียงที่นำขบวนให้เคลื่อนที่ไปยังสวนจิตรลดา เมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก